สิ่งที่คนมีความสุขต้องรู้ในชีวิต 1. คุณไม่ควรเสียศักดิ์ศรีขนาดที่ต้องร้องขอให้ใครอยู่ ถ้าเขาจะไปก็ปล่อยเขาไป เราทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวเอง 2. เหลือพื้นที่ชีวิตให้กับคนสำคัญของเราบ้าง บางครั้งเพื่อนก็ไม่ใช่ทุกอย่าง แฟนก็ไม่ใช่ทุกอย่าง บนโลกใบนี้ยังมีคนที่เรารัก ยังมีพ่อแม่ของเรา ยังมีคนในครอบครัว แล้วบางทีคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต เขาก็อยู่เคียงข้างคุณ กลับมารักใส่ใจพ่อแม่แล้วคนในครอบครัวให้มากขึ้น 3. เชื่อว่าเพื่อนสนิทมีเพียงไม่กี่คนก็สามารถทำให้เรามีความสุข มีความปลอดภัย มีความไว้วางใจในการใช้ชีวิตได้แล้ว เพื่อนมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพ สู้น้อยๆ แต่มีคุณภาพดีกว่า 4. บางอย่างที่เราทำมันไปแล้ว ล้มบ้าง เจ็บบ้าง ก็ปล่อยมันไปค่ะ เพราะทุกอย่างคือบทเรียน ไม่ใช่มานั่งโทษตัวเอง 5. สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปยึดติด ความสัมพันธ์อันไหนที่มันอยู่แล้วไม่มีพลัง อยู่แล้วไม่มีศักดิ์ศรี อยู่แล้วไม่มีตัวตน ก็เดินออกมาค่ะ 6. ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีที่สุดเสมอ ไม่ว่าวันนี้เราจะเกิดมาจน มันก็ดีที่สุดที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่สู้ชีวิต ไม่ว่าวันนี้เราจะเกิดมารวย มันก็โชคดีแล้วที่ทำให้คุณได้แบ่งปันแล้วก็ส่งต่อให้กับผู้อื่น และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีอะไรมีคุณค่าไปกว่าการที่เราได้ให้เวลากับตัวเอง และให้เวลากับคนที่เรารัก ถ้าคุณฟัง 7 ข้อนี้ แล้วคุณรู้สึกมีพลังทันที จงรู้เอาไว้ว่า 7 ข้อนี้นำทางชีวิตคุณสร้างความสุขให้กับคุณง่ายนิดเดียว